สวัสดีครับ จากเพจ IT Story นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกาเพื่อสุขภาพกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Smart Band รุ่น M5 นะครับ ตัวกล่องก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ความพิเศษของมันคือเป็นรุ่นที่เพิ่งออกมานะครับ และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เราสามารถฟังเพลงผ่านตัวนาฬิกาได้เลยนะครับ และนอกจากนั้นนะคะยังสามารถรับสายผ่านตัวนาฬิกาและสามารถคุยได้ด้วยครับผม ซึ่งถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็ยังจะไม่มีฟังก์ชันพวกนี้นะครับ แต่เรามาดูกันที่ตัวเรือนบ้างนะครับ ตัวเรือนเนี่ยก็จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับพวกMi Band นะครับ Galaxy Fit หรือเป็นพวกหัวเว่ยแบนอะไรประมาณนี้นะฮะ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ ก็ส่วนสายที่ให้มานะครับจะเป็นสายซิลิโคนนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ สามารถบิดได้นะครับ งอได้ และในส่วนของการตั้งค่าหน้าจอหลักนะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ 2 รูปแบบนะครับ ก็คือ 1 เป็นแบบตัวเลขนะครับผม และส่วนแบบที่2นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบเข็มนาฬิกานะฮะสำหรับ Smart Band M5 รุ่นนี้นะครับ ยังรองรับการพลิกข้อมือด้วยครับผม เราสามารถตั้งค่าปิดเปิดการพลิกข้อมือได้เลยนะฮะ และในส่วนของการทำงานของหน้าจอนะครับ ให้เราสัมผัสตรงบริเวณด้านล่างนะครับ ตัวทำงานก็จะสัมผัสไปตามเมนูที่เราเลือกเลยนะฮะ และสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันฟังเพลง ซึ่งจะเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะฮะในตัวนี้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยนะฮะส่วนฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถรับสายผ่านตัวนาฬิกา และสามารถพูดคุยได้เลยนะฮะ ในการกดรับสายนะครับ เราก็แตะที่ตัวนาฬิกา1ครั้งนะครับ จะเป็นการรับสายนะครับผม แล้วเราก็สามารถพูดคุยผ่านตัวนาฬิกาได้เลย ส่วนจะวางสายนะครับ เราก็แตะตัวนาฬิกาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการวางสาย เดี๋ยวมาดูในส่วนของฟังก์ชันกันบ้างนะครับผม ฟังก์ชันแรกเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันก้าวเดินนะฮะ เมื่อเรากดเข้ามาที่แอปนะครับ ในแอปเนี่ยก็จะบอกถึงก้าวเดิน กิโลเมตรนะครับ แล้วก็แคลอรี่ ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมดสุขภาพนะครับ เมื่อเรากดทำงานแอปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเซ็นเซอร์ตัวข้างหลังนาฬิกาเนี่ยมันก็จะทำงานนะครับผม ก็เมื่อเราใส่ที่ข้อมือเนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำงานแล้วบอกอัตราการเต้นของหัวใจ พวกออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ต่อมาก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ เป็นโหมดกีฬา ซึ่งกีฬาตัวนี้ก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ก็คือวิ่ง กระโดดเชือก แล้วก็ซิทอัพนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น message การแจ้งเตือนข้อความนะครับ เราก็สามารถกดดูข้อความย้อนหลังได้เลยนะฮะ และสำหรับการแจ้งเตือนเนี่ย ตัวนี้จะรองรับการแจ้งเตือนเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม และส่วนการแจ้งเตือนเป็นภาษาไทยเนี่ยก็จะมีเช่นกันนะครับ แต่จะเป็นระบบสั่นแทนครับ ต่อมาเรามาดูแอปที่ใช้งานคู่กับตัวนาฬิกากันบ้างนะฮะ แอปนี้นะครับก็จะชื่อว่าแอป FitPro นะครับผม แอปนี้นะครับก็จะมีเมนูการทำงานต่างๆเป็นภาษาไทยนะครับผม เราก็สามารถตั้งค่าข้อมูลต่างๆผ่านตัวแอปนี้ได้เลยนะฮะ มันจะซิงก์กับนาฬิกาที่เราเชื่อมต่อไว้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชัตเตอร์การจับรูปภาพระยะไกลกันบ้างนะฮะ ซึ่งตัวนี้เราสามารถ control การจับภาพผ่านตัวนาฬิกาได้ 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบที่1เนี่ยก็คือการกดสัมผัสที่ตัวนาฬิกานะครับ เพื่อเป็นการถ่ายรูป ส่วนรูปแบบที่2นะครับจะเป็นการเขย่าข้อมือนะครับ เพื่อเป็นการ control นะฮะ สามารถทำได้ 2 รูปแบบนะครับ